เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาครับ เรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งได้ใช้เงินเก็บทั้งชีวิตซื้อที่ดินจำนวนห้าไร่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อจะปลูกผลไม้ขาย โดยเขาสร้างบ้านเล็กๆไว้ในสวน หลังจากย้ายเข้าของเข้าบ้านเสร็จเขาไม่รอช้า คว้าจอบ เพื่อจะขุดหลุมปลูกกล้วยน้ำว้า ในขณะที่ขุดไปได้สักพักอยู่ๆจอบก็กระแทกบางอย่างเสียงดังแก๊ก เขาเอามือเกี่ยดินบริเวณนั้นออก แล้วเขาก็ได้พบกับบางอย่างคล้ายรูปปั้นสีดำ เขาจึงขุดมันขึ้นมา มันเป็นรูปปั้นสูงประมาณเอว ลักษณะเป็นรูปปั้นร่างสีดำทมิฬ ดวงตาสีแดงก่ำ แต่ที่ชวนสยองสุดๆคือ ใบหน้าที่ยิ้มแย้มชวนขนลุก ในปากคล้ายมีเขี้ยวซี่เล็กๆเรียงรายอยู่ และคราบสีออกน้ำตาลที่มุมปาก คล้ายเลือดที่แห้งกรัง ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา เขาเลยรีบนำมันไปให้พระที่วัด พอหลวงพ่อรูปหนึ่งเห็นรูปปั้นประหลาดนั้น ก็มีอาการตกใจอย่างเห็นได้ชัด รีบตะโกนเรียกเด็กวัดให้ตามพระรูปอื่นมาทันที ชายหนุ่มสงสัยและมึนงง เลยถามออกไปว่า รูปปั้นนี้มันมีอะไรหรือเปล่าครับ หลวงพ่อตอบด้วยเสียงที่สั่นๆว่า เดี๋ยวเสร็จพิธีข้าจะเล่าให้ฟังทีหลัง ตอนนี้ต้องรีบแล้ว ชายหนุ่มเริ่มใจคอไม่ดี เลยยอมทำตามที่หลวงพ่อบอก และเก็บความสงสัยไว้ในใจ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมง เขาเอารูปปั้นไปใส่ในเมรุเผาศพ แล้วพระท่านก็เริ่มทำพิธี คล้ายกับงานศพแต่บทสวดมันฟังดูแปลกแปลกพิกล ผ่านมาชั่วโมงกว่าๆ พอจบพิธี หลวงพ่อก็เล่าทุกอย่างให้ฟังว่า รูปปั้นนี้มันเป็นของเขมรโบราณ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า เทวรูปกินคน ไม่มีใครเจอมาหลายสิบปีแล้ว เอ็งนี่มันซวยจริงๆ ชายคนนี้หน้าซีดหลังจากได้รู้ชื่อที่ชวนสยองของรูปปั้นประหลาดตัวนี้ แล้วหลวงพ่อก็หยิบยันให้ แล้วบอกกับเขาว่า ยันนี้จะช่วยบังตาไม่ให้มันเห็นตัวเอง พิธีนี้ทำได้แค่ขับไล่มันไป แต่ไม่นานมันจะกลับมาแน่ เดี๋ยวข้าจะตามหมอเขมรมาสะกดมันไว้ ระหว่างนี้เองต้องพกยันไว้ตลอด ห้ามให้ห่างตัว แล้วที่สำคัญห้ามทำเลือดหยดลงพื้น เดี๋ยวมันจะตามกลิ่นเลือดเองจนเจอ ชายหนุ่มกลับมาบ้านด้วยใจที่ไม่สู้ดีนัก เขานอนไม่หลับ จนกระทั่งเวลาห้าทุ่มกว่าๆ เขาได้ยินเสียงคล้ายวัวควายร้องโหยหวนอย่างทรมาน ตัวเขาสั่นไปทั้งตัวด้วยความกลัว จากนั้นเสียงก็เงียบไป เขาเผลอหลับไปด้วยความอ่อนล้า จนตื่นขึ้นอีกทีตอนเช้า เขาพยายามลืมเรื่องเมื่อวาน แล้วตั้งใจทำสวนต่อไป เวลาบ่ายสาม เขาก็อาบน้ำเตรียมไปตลาดนัดใกล้ๆ ขณะเดินซื้อของ เขาก็ได้ยินแม่ค้าในตลาดพูดคุยกันเรื่องเสียงวัวร้องเมื่อคืน จับใจความได้ว่า มีบ้านหนึ่งในหมู่บ้านเราที่เขาเลี้ยงวัว เมื่อเช้ามีคนไปเจอวัวตายยกฝูง ท้องโดนเจาะเป็นรู เครื่องในถูกควักออกไปหมด ซ้ำร้ายเจ้าของบ้านก็ตายยกบ้าน ในสภาพเดียวกันนอนตายท้องกวงโบ ชายหนุ่มได้ยินก็เลยแทรกถามขึ้นว่า แล้วใครเป็นคนทำ พอจะทราบไหมครับป้า แม่ค้าอ้ำอึ้งแล้วตอบไปว่า เขาลือว่าเป็นเทวรูปกินคน ที่เคยอาละวาดที่หมู่บ้านอื่นเมื่อหลายปีก่อน ตายยกหมู่บ้าน ตอนนี้เป็นหมู่บ้านร้างไปแล้ว อาจดูเหลือเชื่องมงายนะพ่อหนุ่ม แต่มันเกิดขึ้นจริงๆ สมัยป้ายังสาวๆ เคยมีหมอผีมาสะกดวิญญาณแล้วฝังเอาไว้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าฝังไว้ที่ไหน นี่คงมีใครทะลึ่งไปขุดเจอเข้า มันเลยตื่นขึ้นมาอีกแน่ๆ ชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็หน้าซีดแขนขาชา จนแม่ค้าถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพ่อหนุ่ม ชายหนุ่มตั้งสติแล้วตอบว่าไม่เป็นไรครับป้า จากนั้นก็รีบกลับบ้านทันที คืนนั้นเองในขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับ เขาได้ยินเสียงกรีดร้องปนกับหัวเราะ มันดังก้องจนหน้าขนลุก เขาหวาดกลัวและระแวงตลอดเวลา แต่ด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่มี เลยขอพิสูจน์ให้แน่ใจ เขาเดินไปที่หน้าต่างแล้วแง้มม่านออกเล็กน้อย มองออกไปจะเห็นทางเข้าสวนที่เป็นถนนลูกรัง และมีไฟถนนส่องสว่างหนึ่งดวง ห่างจากตัวบ้านไม่ไกล และเมื่อเขากวาดสายตาออกไป ภาพที่เห็นทำเอาแทบสิ้นสติ เขาเห็นมัน ร่างดำทะมึนนั่น เดินวนไปมาคล้ายกำลังหาอะไรบางอย่าง หรือมันกำลังตามหาคนที่ปลุกมันขึ้นมา ในใจคิดพลางจ้องตาไม่กระพริบ แล้วทันใดนั้นเขาต้องตกใจสุดขีด เมื่อมันหันมองมาทางเขา แสงไฟทำให้เห็นรอยยิ้มน่าสยดสยอง เขี้ยวที่เรียงรายเปื้อนไปด้วยคราบเลือด เขารีบหลบออกจากหน้าต่างทันที เขาคิดในใจ หรือมันจะรู้ว่าเขาอยู่ในนี้ เสียงกรีดร้องพร้อมเสียงหัวเราะที่แหบแห้งน่าขนลุกดังขึ้น เสียงที่ได้ยินดูใกล้มาก ราวกับว่ามันมายืนอยู่ที่หน้าต่างของเขา ชายหนุ่มทนฟังเสียงโหยหวนทั้งคืนจนเช้า แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป พอตะวันขึ้น เขาไม่รอช้ารีบตรงดิ่งไปที่วัด พอถึงในวัด เหมือนจะกำลังมีงานศพอยู่ เขาตรงเข้าไปหาเด็กวัดคนหนึ่ง แล้วถามหาหลวงพ่อ แต่คำตอบที่ได้กลับทำเอาเขาแทบช็อก หลวงพ่อมรณภาพไปเมื่อคืนของวันที่ทำพิธีคืนนั้นแล้วครับพี่ เด็กวัดเล่าว่าหลังจากเสร็จพิธี กลางดึกคืนนั้น หลวงพ่อเป็นห่วงคนที่บ้าน ท่านเลยคิดจะเอายันไปให้ แต่เช้ามากลับเห็นท่านเป็นศพนอนแน่นิ่งที่ข้างทาง ย่ามที่ใส่ยันก็ลอยอยู่ในคลองใกล้ๆ ส่วนคนที่บ้านของท่านก็ตายหมด บ้านที่เลี้ยงวัวที่ตายยกบ้านนั่นแหละ เป็นบ้านพี่น้องของหลวงพ่อท่านเอง ชายหนุ่มถึงกับเขาทรุดลงไปกับพื้น หลังจากได้ยินเรื่องนี้ แต่พระรูปหนึ่งก็เดินมา แล้วถามว่ามีอะไรหรือโยม ชายหนุ่มไม่รู้จะไปพึ่งใคร เลยเล่าทุกอย่างที่เขาพบเจอทั้งหมดตั้งแต่วันแรก และเรื่องที่ได้ยินที่ตลาดให้พระรูปนั้นฟัง พระท่านก็บอกกับเขาว่า ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้หรอกโยม จนกว่าหมอเขมรจะมา แต่ตราบใดที่พกยันไว้ มันจะช่วยบังตาเทวรูปให้มองไม่เห็นเรา ทำใจให้สบายเถอะโยม ชายหนุ่มกลับบ้าน ด้วยความอ่อนเพลีย เพราะไม่ได้นอนทั้งคืน บวกกับอาการหวาดกลัวกับสิ่งที่เจอทั้งหมด ทำเขาแทบบ้า แต่อย่างน้อยยันก็ช่วยให้เขาอุ่นใจขึ้น และตอนนี้หมู่บ้านที่เคยเห็นคนออกมาทำไร่ทำสวนอย่างคึกคัก ตอนนี้ไม่ต่างจากหมู่บ้านร้าง ทุกคนเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ชายหนุ่มก็เช่นกัน หลายวันต่อมาหมอผีก็มาถึงหมู่บ้าน เขาตรงไปที่บ้านชายหนุ่ม ตามคำบอกของพระที่วัด แต่ไม่มีวี่แววใครอยู่ หมอผีจึงถือวิสาสะเดินเข้าไปในสวน ซึ่งมีหญ้าขึ้นรกทึบเกือบถึงหัว เขาได้เจอตอไม้ที่เปื้อนเลือด พร้อมกับรอยเท้าคน เขาจึงตามรอยเท้านั้นไป แล้วเขาก็พบกับร่างชายหนุ่มนอนแน่นิ่ง ตาถลนออกจากเบ้าบริเวณท้องกวงโบ แต่ที่น่าสยองที่สุดคือ เทวรูปนั่นมันอยู่ในท้องเขา แทนที่จะเป็นตับไตไส้พุง ใบหน้าของมันยิ้มแย้มอย่างสยดสยอง เปียกโชกไปด้วยเลือด นอนอย่างสบายใจในท้องของชายหนุ่ม ราวกับเพิ่งอิ่มเอมกับอาหารมื้อใหญ่ หมอผีไม่รอช้า ร่ายคาถาค่อยๆเอามือควักมันออกมาจากท้องของชายหนุ่ม แล้วเอามันใส่ในย่ามอาคมใบใหญ่ จากนั้นชาวบ้านก็มาช่วยกันทำพิธีสะกดวิญญาณ จบพิธีเด็กวัดคนหนึ่งเกิดสงสัยบางอย่าง จึงเอ่ยถามหมอผีว่า อาจารย์ครับ พี่คนนั้นทั้งที่เขาพกยันต์ แต่ทำไมถึงยังโดนตามตัวเจอล่ะครับ หมอเขมรตอบได้ความประมาณว่า เพราะกลัวเสียงของเทวรูปผีมาก จนทำให้สติแตก วิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ดันพลาดท่า ล้มถูกตอไม้ทิ่มเอาเลือดออก พอไอ้เทวรูปมันได้กลิ่นเลือด ก็เลยตามกลิ่นเขาเลือดมาเจอเขา หลังจากนั้น เรื่องนี้ก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจากพระรูปหนึ่งที่ได้ฟังได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากชายผู้นั้นก่อนเขาจะตาย ส่วนที่ดินตรงนั้นก็ถูกทิ้งร้างนานหลายสิบปี จนหลานที่เป็นลูกของน้องสาวชายคนนั้นก็เข้ามาทำสวนทำไร่ในที่ดินของเขา สืบต่อมาหลายรุ่น สำหรับวันนี้ผมหลอน เอ ไอ กับรายการ The กุ๊กกุ๊กกูขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ